ครับตอนนี้อยู่ในเกม Gangstar vegas นะครับผมก็ผมจะมารอของรางวัลอีเวนต์ลุยเดี่ยวนะครับเหลืออีกแค่ห้าสิบวินะครับผม เราจะมาดูกันนะครับว่าเมื่อเรา รออย่างนี้เราจะได้ของรางวัลเลยหรือเปล่าครับผม ซึ่งผมติดอันดับ top หนึ่งในห้าสิบนะครับผม อันดับที่ยี่สิบสี่นะครับตอนแรกยี่สิบสาม อ่ารอเลยครับผมจะดูว่ามันจะ มาทันใจแบบ เร็วมากหรือเปล่าของที่ได้เนี่ย ซึ่งผมเล่นไม่ทันนะครับผมเลยไม่ได้สี่สิบ เลยไม่ได้รางวัลอันนี้นะครับผมผมเล่นไม่ทัน ก็คือผมกะจะมาบั๊กเล่น ตอนนี้แหละครับผม เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง จบ เรียบร้อยครับผม ก็เดี๋ยวผมจะรอว่าของรางวัลอ่ามาทันทีนะครับผม สุดยอด เนกันมาร์ค วี ไอ เลเวลหนึ่ง กางเกงฮีโร่เลเวลหนึ่ง เพชรร้อยสามสิบผมอยากได้มากเลยเพชร เอส พี ห้า น่าสุดยอดครับผมนี่แหละครับเคล็ดลับของผมนะครับในการที่เราจะได้เพชรเยอะๆ ก็คือ เราต้องรอแบบหรือแค่ชั่วโมงอีเวนต์จะจบแล้วคุณมาเล่นแล้วคุณก็จะได้เพชร ตั้งเยอะนะครับผมเพชรร้อยสามสิบ ซึ่งถ้าเกิดสมัยก่อนก็จะประมาณ เล่นรอบหนึ่งก็จะประมาณสี่ร้อย นะถ้าติด top หนึ่งในห้าสิบจะเล่นได้แค่จะได้จะได้เพชรอะสี่ร้อยห้าสิบกว่า นะ สุดยอดครับผม ไหนเอ่ยนี่ ผมมีเวลสามแล้วนะ ก็เป็นปืนยิงตะปูนั่นแหละ ก็ดีนะผมก็ชอบใช้แต่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยชอบแล้ว ใช้แต่ปืนไอ้ปืนพกอย่างเดียวเลยลูกโม่ ก็ทดสอบให้ดูเลย เป็นตะปูนะครับ ถ้าดูดีๆคุณจะเห็นตะปูอยู่บนพื้น นะ ถ้าเครื่องใครแบบรายละเอียดสูงนะ ของผมยังยังไม่สูงเลยละเอียด อ่าเห็นไหม เนี่ย จิ้วจิ้วจิ้วปืนมันก็ถือว่าแรงนะแค่เวลหนึ่งอ่ะ เดี๋ยวไปลองดูเวลสาม อ่าอันนี้เวลสามนะครับผม เห็นไหม เวลสามมันจะใหญ่กว่าก็คือแมกกาซีนมันจะใหญ่ เดี๋ยวลองยิงคนได้เลย นะ ปืนนี้ดีนะมันมันเก็บเสียงด้วย เก็บเสียง แรงด้วยนะแต่ผมไม่ค่อยใช้ใช้หรอก กระสุนมันแพงหกหมื่นเนี่ย ถ้าใช้ปืนไอ้ลูกโม่อะลูกโม่ยาวๆเรียกว่าอะไรไม่รู้ลืมแล้ว อันนั้นนะดีนัดเดียวตายกระสุนแค่ห้าร้อยเองถูกมาก ก็อย่างที่เห็นนะครับผมของรางวัลที่ได้ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แหละครับผมสวัสดีครับ